สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาตามล่าคุกกี้ตัวใหม่กัน ในคลิปนี้ก็จะเป็นนี่เลยครับ เจ้าชาโค คือตอนที่แบบสุ่มเล่นๆแม่งครั้งเดียวออกนะครับโหโคตรดีใจเลย ดังนั้นเดี๋ยวนี้เราจะต้องมาเปิดมัน ส่วนเจ้านี่นะครับ โอ้โหสเลนเซาผมเติมแพ็คไปแล้วประมาณหนึ่งเออแล้วก็เติมพาสไปแล้วด้วย เปิดการันตีไปเท่าไหร่วะหกพันปะเนี่ยเจ็ดพันเจ็ดสิบครั้งครับแม่งไม่มาเลย <laughs> จะร้องไห้ บางคนแม่งขิงผมครั้งเดียวได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไปเติมก่อนอ่ะฝากร้านด้วยนะครับ ใครอยากเติมเกมเนี่ย Cookie Land Shop โคตรดี เติมเร็วทันใจปลอดภัยแน่นอนนะครับ buff ดวงให้ด้วย มา ลุยกันอ่าผมยังไม่รู้ว่าเจ้าเนี่ยเป็น meta ไหมหรือว่าอะไรยังไงนะครับ เท่าที่ดูจาก top serv อะมันยังอาจจะยังได้กันน้อยหรือว่า rank อาจจะยังไม่สูงมากนะครับ นี่นะ เห็นไหมก็ยังคงเป็น meta เดิมอยู่ แต่สเลนซอลเนี่ยเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออแต่ว่าชาโคก็อยากจะเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวอากะว่าจะเปิดประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ละกัน ตีไป ห้าหมื่น รวมพิมพ์ตัดอะไรด้วยใช่ไหมอ่าตีไปประมาณ ห้าหมื่น นะครับ ดูว่าเราจะได้กี่ดาวไปเลย เพิ่มอัตรา ส่วน Silent Soul นะครับ ยังไม่มีในตู้ปกตินะ โอ้โห Stardust อ่าส่วนส่วนนักธนูนี่เก่งมากครับ ลงด่านตอนนี้เป็น meta episode สิบเอ็ด เลย ไม่เชื่อไปลองโคตรตึงอ่าไปต่อครับ มาตัวเดียว rate ก็เศษออกโอเคนะ ตัวผมได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่สุ่มเลย แต่ว่าเศษเนี่ยมาเรื่อยๆนะครับ โอ้โหสามตัว เข็มปีดอ่ะอยากจะรู้ว่า สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยจะได้ถึง สาม ดาวหรือเปล่า สี่ ดาวหรือเปล่า คือ patch ก่อนนะเพชรผมมีประมาณ สี่ห้า แสนได้เลยมั้ง หมดไปกับเมนทัลกับไอ้เจ้าคู่ของมันอะแม่งโคตรเยอะ โอ้ก็เลยแสบสาหัสมาก patch นี้ไม่เหลือเลย <laughs> อืม มีสมบัติใหม่ด้วย โอ้ย Shadow Shadow ขาดสองเศษนะครับอีกแค่นิดเดียว ขอ Shadow ได้ไหม โอ้ Shadow ขาดสองเศษเอง เอ้ยเอ้ยเอ้ยมานี่ครับ มาตู้หลักดีกว่า ใช้เพชรครั้งแรกสุด โอ้ชาโค แรกๆก็ดีนะ แต่ว่าหลังๆนี้แบบออกยากเหมือนกัน เออมาสามตัว เขาว่าถ้าสคริปต์เนี่ย ส่วนใหญ่จะเกลือใช่ไหมเดี๋ยวลองปล่อยดูว่าเราจะดวงดีขนาดไหนนะครับ มาแล้วมาแล้ว สีทุกคนเช็คสี โอ้โห ชาโคไหมอ๋อ ตัวอะไรวะจำ cutscene ไม่ได้นะเป็น ตัวเก่าอ้าวกระต่ายตอกครับเออกระต่ายตอกก็หายไปนานเนอะ skip เลยละกัน หรือว่ายัง อืม กระต่ายตอกนี่แบบหายไปนาน อ่ะโอเคไปต่อกัน กว่าจะดองเพชรได้มาเข็มกับตู้นี้นะครับโอ้โห ย่านะแต่ถ้าได้ Shadow อัพดาวผมว่าผมดีใจนะครับอืมขอหน่อยเฮ้ยชาโคแม่งเค็มว่ะ <laughs> โอ้โห แสบเหมือนกันนะเนี่ย อือหือเอ้ยอัพดาวแล้วเดี๋ยวก่อนนี่เราไปปลุกพลังมันมันจะได้คืนชีพเข้ามาแข็งแกร่ง patch นี้ดีตรงที่มีฟังก์ชันในส่วนของอ่ะการเลือกฟิลเตอร์ตัวละครนะครับแล้วก็การติดรายการโปรดนะทำให้เราหาคุกกี้ได้ง่ายมากขึ้น search ชื่อก็ขึ้นเลย นี่ ทุกคนเจ็บใจตู้ Silent Salt อ่านี่ไหนๆก็สุ่มเลยไป โอ้โหแม่ง rate rate <laughs> แรกๆดีหลังๆนี่แม่ง โอ้โหออกแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะเราซ้ำแล้วอ่ะ โอ้โห ตายเถอะ ทุกคนแม่งมันเล่นผมแสบสาหัสอะไรวะ เป็นตู้ที่แบบเฮ้ยถ้ามึงไม่เป็น meta กูไม่เปิดนะ แล้วเรา กะจะไม่เปิดแต่แรกแต่ตัวมันเท่อะเออก็เลยอยากจะเก็บไว้นิดหน่อย โอ้ถ้าครั้งต่อไปไม่ได้ไม่เปิดแล้วนะเออจะเปิดแค่รอบนี้นะครับหมายถึงว่าอุ้ย อุ้ย อุ้ยรอบนี้ให้อภัยได้ <laughs> กำลังดีใจด้วยนะก็ดูมาว่ะแต่ว่าอะไรว่ะอันนี้ให้อภัยได้นะครับโอ้โหเหมือนมันอั้นน่ะโอ้โห มึงตั้งแบบนี้สิวะแต่แม่งออกจากตัวซ้ำทำไมไม่ออก Shadow Milk ออกตัวที่เราขาดวะ หืม Shining Glitter นะครับ Stardust อ่ะ เดี๋ยวเออตรงนี้ก็น่าสุ่มอีกสองครั้งแล้วกันนะครับ เอ้ย Shadow Milk มาโอ้โห Shadow Milk อัพดาวครับโอ้กำลังดีใจเลยสิ่งที่ผมต้องการที่สุดก็คือดาวบีชเนี่ยแหละครับอืแต่ อย่าเพิ่งตก meta นะ Shadow กำลังมาเลยว่ะ พอปรับเป็นฟิลเตอร์ใหม่แล้วแบบงงเหมือนกันนะเนี่ยเออหายากปรับขึ้นแบบนี้ ไม่ได้กรองฟิลเตอร์นะ ไม่เอารายการโปรดสิ ปรับล่าสุดยังไงวะ งงเหมือนกัน <laughs> เออระบบแม่งงงๆนะครับอ่า หายากแบบนี้หรือเปล่า แบบนี้สิอ่าโอเค นี่วันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ผิดหวังเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นรับไม่ได้นะครับมันก็มีหลายตัวที่แบบเป็น meta แล้วเราก็อัพดาวมันแต่เจ้าชาโคเองก็แอบเกลือนะอ่ะให้ครั้งละกันมีเศษ สามพัน เพชรนะครับ ตีไปห้าหมื่นโอ้ยก็ก็ได้อยู่แต่ตัวแม่ง เข็มจัดอะโอ้สุ่มตัวนี้เล่นกัน Beast Eternal Eternal จะออกให้เราไหมเฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้นดีครับรออะไร รอบนี้เราจะไม่ข้ามนะครับ เป็นตู้ที่เป็นตู้เปิดยากแบบนี้ขอลุ้นหน่อยเถอะ เออ เจ็บใจจริง Silent Salt แต่ว่าถ้าเติมพาสเนี่ยน่าจะน่าจะครบการันตีไวนะ แล้วก็จะมีแพ็คยิบย่อยเยอะเลยนะครับ ใช้งบประมาณเล็กน้อยแต่ถ้าทุ่มได้ทุ่มนะครับแพทเนี้ยเพราะว่าถ้าหมดตู้ไปแล้วเราจะไปตามล่ามันทีหลังมันไม่ได้แล้ว บอกเลยว่าใครมีงบและเก็บไว้รอจัดนะครับ คุ้มแน่นอนแพทนี้ ใส่ให้สุด อย่าหยุดเด็ดขาดนะครับบาย อะไรวันนี้ คุกกี้พ่อโมด มาแล้ว ดูสิ Holy Eternal Holy Eternal ลูกเกดดำจี๊ดเลย เกดดำเมาทุกคน โอ้สะดีใจ แสบ ตัวเดียวไม่รู้แล้ว โอ้โหวันนี้โคตรน่าผิดหวังเลย <laughs> ชาเขาให้ครั้งหนึ่งให้ครั้งหนึ่งถือว่าส่งท้าย โอ้โห อัพดาวจริงครับ ถือว่าเป็นตู้ที่แบบโคตรเค็มนะ ในมุมมองผมคือมันเค็มอะมันมันไม่ได้ได้ง่าย เออ iPad ก่อนที่เป็น mental อะไรพวกนี้คิดว่ายากนะครับ ก็ยังง่ายกว่านี้ แต่นี้ตอนนี้ได้อยู่สามเศษนะ ได้จากการอ่าเก็บเก็บแพ็คมั้ง เออเติมพาสนะครับ เก็บแพ็คแล้วก็เปิดในตู้เขา แต่ตัวโอ้โหชาโคไม่ไหวว่ะ มันเค็มเกินถ้าไม่เป็น meta สักโหมดนี่ไม่เอาแล้วนะเค็มๆแบบนี้เจ็บจี๊ดเลยอ่ะเหลือสิบครั้งไป โอ้ยเพียวเกือบ awake เกือบ awake โอเค อันนี้มีเจ็ดเอาให้สุดแล้วกันเนาะเผื่อเผื่อมานะครับ แต่ ก็ดีอย่างหนึ่งที่ตัวที่เราต้องการใช้งานเนี่ยมันอัพดาวหลายตัวนะครับ อย่าลืมไปลง episode สิบเอ็ด กันด้วยนะครับ มันก็เป็น episode ที่ของรางวัลเนี่ยดีมาก อย่าลืมไปลุย โอ้ เค็มครับวันนี้ผมก็คงจะไม่ได้เปิดเจ้าตู้นี้ต่อในดีอื่นแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่เจอมันเลย หรือว่าถ้ามันผุดมาในช่วงหลังเนี่ยเราค่อยมาว่ากัน แต่ณเวลานี้ยังไม่เจอนะครับ ดังนั้นรอไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย